取られたら取り返すまでだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับตู้ gacha เข้ามาใหม่นะฮะ ความจริงวันนี้ผมมีเอ่อ ผมมี plan นะฮะที่ว่าจะเล่นบอลถ้วยนะ คือบอลถ้วยมันทำมาใหม่เนี่ยมันดีมากฮะมันดีมาก บอลถ้วยเนี่ยมันทำมารวดเร็วว่องไวนะฮะได้ของรางวัลไวพูดง่ายๆก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นมากมายเหมือนเมื่อก่อน คือเราต้องเล่นแหละ แต่มันจะไม่ต้องเล่นแบบ เหมือนเมื่อก่อนอะเล่นทีแบบโอ้โห กว่าจะได้ของรางวัลดีๆครบเนี่ยโคตรนาน แต่สำหรับบอลถ้วยรอบนี้นะฮะถือว่าทำมาดีครับทำมาดี ทำมาดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเหมือนมันบีบวงให้แคบลง เราสามารถได้ของรางวัลมากขึ้น เอ่อแล้วที่สำคัญก็คือมันเอาพวกตัวละครใหม่ๆนะฮะมากกว่าจะเป็นตัวเก่ารีเมคนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ตู้ที่เข้ามาใหม่ครับเป็นตู้เก่าตู้เก่าที่ได้รับการปรับปรุงความสามารถใหม่นะฮะ ก็ จะถือว่าเป็นข้อดีหรือเปล่าที่มึงกลับมาเป็นหก step เหมือนเดิมแต่ก็ยังดีใจสุดๆไปได้เนื่องจากว่ามันเป็นตู้รีเมคนะฮะตู้เก่า ปรับความสามารถใหม่ครับก็สามตัว juventus เสื้อ limited แท้ของปีที่แล้วนะฮะได้การทำการกลับมาและปรับความสามารถครับเริ่มนำทีมโดยเจนติเล่นะครับบัคคัตนะฮะ แล้วก็ เดลปีนะฮะสามตัวนี้ครับ แน่นอนว่าสามตัวนี้การันตีหน้าตู้หนึ่งตัวแน่นอนในหก step และผมจะกดด้วยใน ไอ ดี สำรองนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อมันปรับมาใหม่เนี่ยมันเก่งขึ้นก็จริงแต่เก่งพอหรือเปล่านะฮะเก่งพอที่จะให้กดหรือเปล่าไปดูกันครับ มาครับผมจะวิเคราะห์ตัวละครก่อนเลยว่าตู้นี้น่ากดหรือเปล่านะฮะ สลับหน้าจอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆวันไหนน่าจะพรุ่งนี้นะน่าจะออนไลน์นะวันนี้โอ้โหติดงานที่สวนเพียบเลย ตอนแรกว่าผมว่าจะจะเล่นออนไลน์แหละแต่ติดงานเพียบมาดูที่ตัวแรกครับเจนติเล่นะฮะ เจนติเล่ครับกองหลังนะฮะที่คาดหมายกันมาว่าจะเป็น ดี ซี แต่ออกมาแบบนี้แถมปรับความสามารถก็ไม่น่าจะเป็น ดี ซี เท่าไหร่แล้วปรับความสามารถมารอบนี้ถือว่าใช้ได้สำหรับตัวนี้นะครับ status ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน และ stamina เกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ถือว่าเยอะนะฮะโดดเด่นที่ค่าบล็อกครับแต่ค่าป้องกันด้านอื่นนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย สองหมื่นหกพันเก้าร้อย สำหรับเสียบบอลกับตัดบอลครับบล็อก สองหมื่นเก้าพัน นะฮะ ตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครที่มีท่าที่รุนแรงนะฮะ tackle ห้าร้อยห้าสิบ ท่าที่ให้มา ห้าสามหก กับ ห้าสามศูนย์ ซึ่งถ้าใครมีไทท่าเทพๆนะฮะคุณก็สามารถเอามาใช้ได้นะฮะ แน่นอนว่าความจำเป็นก็ไม่มากหรอกเพราะว่า ห้าสามศูนย์ นี่มันก็แรงละ ใส่ท่า ใส่ท่าที่มันเป็นเกมลุกไปดีกว่าครับ เจตีแรกครับมาพร้อมความสามารถครับค่ากองหน้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถือว่าดีมากๆสำหรับกองหลังครับ เมื่อแพ้ match up นะครับจะติดบูสถานะคู่ต่อสู้นะครับ Special Force นะ ให้ติดติดบูถ้าไม้ตายคู่ต่อสู้ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีครับสำหรับกองหลังนะฮะ เมื่อชนะ match up นะครับจะบวกพลังขับสโมสรตัวผู้เล่นขับสโมสรทุกตัวนะฮะในทีม ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน command ต่อไป ค่าลูกยิงทุกประเภทครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีบอลลบเจ็ดนะครับและก็กันการบล็อกท่าสองท่าครับตัวละครนี้ครับมี status ใกล้เคียงกับตัวละคร gen ใหม่ครับอาจจะดูด้อยกว่าอิซาวะนิดหน่อยนะฮะ แม้ว่าจะไม่เก่งเท่าอิซาวะหรือราดุงก้าแต่ตัวนี้ใช้การได้เลยนะฮะหากใครจะกดนะครับแน่นอนว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับ เรื่องให้ดาวเดี๋ยว ไป หลังวิเคราะห์ทุกตัวเสร็จนะฮะ ต่อมาครับตัวที่สองครับอเล็กซานโดเดลปีนะฮะเดลปีครับกลับมารอบนี้เพิ่มความสามารถมันนิดหนึ่งนะฮะนิดหนึ่งครับ เดลปีครับเป็นตัวละครกองหน้า กึ่งกองกลางตัวลุกเล่นได้สองตำแหน่งสีเขียวนะฮะ เดลเพียโรนะครับมาพร้อม status หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ซึ่งถือว่าน้อยแต่ว่าตัวละครนี้มีการบวก status ที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ โดดเด่นที่ค่ายิงนะครับค่าอื่นๆก็ด้อยลงมาแต่เอาจริงๆทุกค่านี่กากหมดเลยฮะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรดีเลย ยิงกับส่งอะ ที่เยอะที่สุดก็ไม่ดีนะฮะ มาดูท่าท่าไม้ตายที่ให้มาครับเดลปิโซนช็อตนะฮะเป็นท่ายิงแรงห้าร้อยสามสิบไม่ได้แรงมากนะฮะมีชิ่งวันทูคนเดียวนะครับมีท่าเลี้ยง นอกจากนั้นเรายังสามารถไปหาท่าเพิ่มเติมได้ตัวละครนี้ไม่ได้ขาดแคลนท่าไม้ตายนะฮะ มาดูความสามารถเดลเปียโรกันบ้างครับเดลเปียโรครับเป็นตัวละครที่มีความสามารถเมื่ออยู่ในเขตเดลปิโซนนะฮะ อ่าเราพูดมันก็เข้าใจลำบากอ่ะดูรูปไปเลยแล้วกันนี่ ครึ่งหนึ่งฝั่งซ้ายนะครับของ ขอบเขตโทษและหน้ากรอบเขตโทษนะครับไอ้ตรงสีเหลืองๆเนี่ยมันจะบวกพลัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าออกนอกโซนก็คือกากนั่นหมายความว่าตัวละครนี้ถ้าอยู่นอกโซนนี้คือกากทันทีกากบริสุทธิ์ทันทีนะฮะเมื่ออยู่ในโซนนี้ครับพลังจะเร่งขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะ ไม่สามารถ เอ่อป้องกันตัวลุกที่โหดๆได้คือเกมรับไม่ดีแน่นอนครับ ส่วนเกมลุกนะฮะถือว่าพอใช้ได้หากคุณเลือกทางถูกนะ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกทางผิดนะครับ คุณก็ชิบหายเหมือนเดิมครับ ความสามารถเพิ่มเติมครับ เอช เอ นะฮะ เมื่อตัวละครนี้ยิงพลาดนะครับ ยิงพลาดหนึ่งครั้งนะครับ จะบวกพลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อพลาดครั้งที่สองก็จะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือซ้อนกันได้ถึง สาม ครั้ง สูงสุดบวกพลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เยอะนะ แรงด้วย แต่ก็ไม่ได้แรงเวอร์นะ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าไปเทียบกับตัวดีมยุคใหม่ก็สู้ไม่ได้แล้วครับ สู้ไม่ได้นะ ผมบอกเลยบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ช็อตนะฮะ ไม่ใช่บวกพลังทั้งหมด เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์มันก็จะน้อยกว่า ต่อมาครับคือการการบล็อกท่าหนึ่งท่านะครับ เมื่อยิงจากตรงมุมตรงตรงมุมมุมนะ ยิงโค้งๆอ่ะปั่นโค้งๆนะครับ status จะลดช้าลง บอล หกเปอร์เซ็นต์ ครับ และบวก force ท่าไม้ตาย ลูกยิงบนพื้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ทำให้ท่าเดลปิโซนนะครับ แรงขึ้นเป็น ห้าห้าหก ครับ เป็นท่าระดับ top ไปเลย โดยรวมนะครับ ตัวละครนี้ป้องกันไม่ได้แน่นอนนะครับ เป็นบ่อน้ำมันนะครับ ส่วนเกมลุกนะฮะ เรียกได้ว่าระดับระดับแค่พอถูไถเท่านั้น เรื่องพลังยิงเนี่ย หากเรายิงพลาดไปแล้วสามทีเนี่ย มันก็ถือว่าแรงแรงเอาเรื่อง แต่แต่ปัญหาก็คือแม่งใช้ยากชิบหายนะฮะ ใช้ยากและยุ่งยาก คือเราต้องพลาดสามทีเลยเหรอ มันถึงจะเก่งที่สุด ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย มันมัน มันไม่ work ผมบอกเลยตัวละครนี้ไม่ work มันใช้งานยากเกินไปนะฮะ คุณก็รู้ว่ากองหลังสมัยนี้มันเก่งเนาะ คุณโยนให้ตัวที่เป็นตัวดีมหรือว่าตัวที่ยิงแรงๆตั้งแต่ดอกแรกไปเลยก็จบนะฮะ แน่นอนว่าเมื่อทุกอย่างเข้าแก๊ปนะฮะ ก็ไม่ได้ยิงแรงเวอร์ด้วย ก็เป็นตัวละครที่ดูไกลที่สุดดูกากที่สุดนะฮะ ในสามตัวครับ <coughs> ต่อมาครับ goalkeeper นะครับ ที่ได้รับการปรับความสามารถมานะครับ โรมันบัคคัตเออมึงอยู่ไหนวะ เออ อยู่นี่ โรมันบัคคัตนะครับ ตัวละครนี้เก่งกว่าโรมันบัคคัตที่เป็นตัว Battle Pass นะฮะ เป็นสีฟ้าครับ เป็นสีฟ้า ออน juventus สีฟ้านะ มาดูความสามารถครับ ตัวละครนี้มี status รับบอลที่สูงใช้ได้นะฮะ เอ่อ stamina หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กลางๆสำหรับ goalkeeper ครับ พลังรับบอลอยู่ที่อันดับ สิบสาม ครับ หากเทียบกับโกตัวท็อปเนี่ยมันสู้ไม่ได้นะครับ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน กันเนาะ หรือโกตัวท็อป gen เก่าอย่างวากาก็ สามหมื่นสามพัน ครับ แต่ถ้าเทียบกับตัวละครโกอื่นๆที่คุณสามารถหาได้ในขณะนี้ตัวนี้ก็น่าจะดีที่สุดนะฮะ เรียกได้ว่าไม่ได้เก่งแต่ก็พอถูไถได้ ไม่ได้กากเหมือนตัว Battle Pass นะ ก็มีท่ารับมานะครับ แรง ห้า สี่ สาม ครับ มาดู status ความสามารถความสามารถพิเศษนะฮะ เมื่อรับบอลได้นะครับ จะโยนยาวนะครับ ก็คือโยนยาวไปกลางสนามนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอผู้เล่นขับสโมสรบวกพลัง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจอลูกบอลลอยลอยสูงลอยต่ำบวกอีกอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีบอล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยส่วนตัวผมก็คิดว่ามันโอเคโอเคนะ โอเค แต่ไม่ได้เก่งเวอร์นะฮะ ผมบอกเลยมันเทียบซารี่ไม่ได้นะฮะ มันสู้ซาลีนัสไม่ได้นะฮะ แต่อย่างน้อยนะครับ หากใครไม่มีโกจริงๆนะครับ ตัวละครนี้ถือว่าอยู่ในระดับพอใช้การได้ไม่เหมือนตัว Battle Pass นะฮะ นะกระจกกันไปแล้วนะครับ การวิเคราะห์ตัวละครนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกด gacha กับให้ดาวกันครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะกด gacha นะครับ ทุกครั้งเหมือนเดิมนะฮะ ก็สปอนเซอร์ประจำช่องผมนะฮะ โก้ ร้าน The Hunt Shop ครับ รับบริการเติมเกมกัปตันซึบาสะและเกือบทุกเกมนะฮะ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ
ตามนี้เลยฮะบริการเติมเกมนะครับราคาถูกกว่าเติมเองครับร้านนี้ดีแน่นอน
เติมได้ทุกเกมพร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่แพ็คใหม่เกมใหม่ One Stop Service
แล้วก็ที่สำคัญคือ บอร์ดเปิดบริการ ยี่สิบ สี่ชั่วโมงด้วยอยากเติมตอนไหนก็เติมเนาะ
มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at the Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
นี่ครับ The Hunt Shop Game Mobile นะ คือคุณสามารถติดต่อได้ที่ไลน์โค้ดนะครับ ไลน์โค้ดตรงนี้เลยฮะ ติดต่อไปได้ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จดทะเบียนตามกฎหมายถูกต้องปลอดภัยแน่นอนครับ ต่อมาครับ หากใครต้องการซื้อ ไอ ดี ดองบอลนะครับ อ่า ตอนนี้มันมีราคาเดิมแหละ แต่ผมมีภาพใหม่ละนี่ดีบอลมากขึ้นว่าราคาเหมือนเดิมนะฮะ ผมขายเองนะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์ครับ สำหรับ ไอ ดี ดองบอลเนาะ มา มาให้ดาวตัวละครกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสรุปให้ดูด้วย ให้บอกด้วยว่าน่ากดหรือเปล่านะ ก็สำหรับตู้นี้นะ มี สาม ตัวละครอัปเรตนะครับ การันตีหน้าตู้ใน step ที่ หก ครับ มาดูตัวที่ดีที่สุดนะครับ เชนติเล่นะครับ เชนติเล่เนี่ย เรื่องความสามารถเนี่ย เอ่อ ผมยังก้ำก้ำกึ่งระหว่าง สาม ดาวครึ่งกับ สี่ ดาวนะฮะ เนื่องจากว่า เออ มัน มันดูไม่ค่อย ไม่ค่อยครอบคลุมอ่ะ พูดตรงๆ ไม่มี auto ตัดบอล และ stat ก็ไม่สูงพอ แต่พูดถึงความ เอ่อ ครบเครื่องนะ คุณเล่นทีมสโมสรน่ะ มาชนะ match up ได้เนี่ย มันก็บวก status ผู้เล่นสโมสรนะฮะ แล้วนอกจากนั้นนะครับ มันก็ยังสามารถติดบูคู่ต่อสู้และเป็นบูฟอสท่าไม้ตายด้วย ถ้าเล่นทีมสโมสรผมถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ อาจจะไม่ได้ โอ พี มากนะครับ แต่ก็ดูดีที่สุดในตู้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ดาวนะครับ ผมก็จะไม่ลังเลนะฮะ ลังเลว่า สาม ดาวครึ่งกับ สี่ ดาวไง แต่เมื่อรวมกับ option อื่นๆก็ สี่ ดาวนะฮะ สำหรับเชนติเล่นะฮะ ใช้การได้จริงนะฮะ บล็อกตัว meta ได้นะครับ ต่อมาครับมาดูกันที่เดลปีนะฮะเดลปีโลครับ ไม่ใช่เดลปีโลอ่าตัวที่สอง โรมันบัคคัตครับเป็น goalkeeper ที่ดีที่สุดที่คุณจะหาได้ในตอนนี้แต่ไม่ใช่ดีที่สุด ไม่ใช่ดีที่สุดในเกมนะฮะ แน่นอนว่า รับลูกตัว meta แทบไม่ได้นะฮะแต่ก็มันก็พอถูไถอ่ะ ดีกว่าตัว Battle Pass แล้วกัน สำหรับบัคคัตตรงนี้ผมให้อยู่ที่สามดาวนะฮะ พอใช้ได้ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ เดลปีนะฮะอเล็กซานโดเดลปีนะครับเดลปีครับเป็นตัวละครที่เรื่องมากชิบหายนะฮะต้องยิงพลาดถึง สามสี่ ครั้ง สาม ครั้ง ซึ่งมันไม่ work มันไม่ work นะฮะ stamina ไม่พอแน่นอน คุณต้องกดเกรด full power ด้วย เอาจริงๆตัวยิงเนี่ยมันควรจะใช้ง่ายกว่านี้ และต้องเข้าโซนของมันด้วย ต้องเข้าตรงเดลปีโซนด้วยถึงจะยิงเข้านะฮะ มันจะไปตายตรงกองหลังเสียก่อนนะครับหากเจอกองหลังบล็อกโหดๆเนี่ย ตัวโดยเฉพาะตัวสีแดงนะฮะ มันสามารถกดบล็อกแล้วคุณกดเลี้ยงหรือส่ง คุณก็ไม่สามารถหลุดออกจากมันได้ คือมันกดบล็อกแต่คุณกดเลี้ยงเนี่ยมันก็สกัดได้ทันที status มันไม่สูงพอนะฮะ โดยรวมแล้วความยุ่งยากของมันเนี่ยทำให้มันเป็นตัวที่ด้อยที่สุดในสายตาของผมนะฮะก็ประมาณสองดาวลดหลั่นตามกันไปนะฮะสำหรับเดลเปียโลครับ แน่นอนว่าทั้งสามตัวเป็นตัว limited ไม่ลงตัวครับ ความน่าเปิดของตู้นะฮะ เอาจริงๆผมว่าถ้าเกิดใครที่มี ไอ ดี ที่ค่อนข้างครบอยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่ค่อยน่าเปิดครับ แต่ถ้าเกิดใครเพิ่งเปิด ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ย อยากจะลองวัดหาเจนติเล่สักหน่อยก็ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่ากดเกิน หก step นะครับ หก step เท่านั้นพอไม่ต้องกดเกิน ไม่มีตัวไหนคุ้มค่าที่คุณจะกดเกินนะฮะ และถ้าเกิดคุณได้เจนติเล่ใน step ที่หนึ่งที่สองนะฮะ คุณไม่ต้องจะไม่จำเป็นต้องอยากได้ตัวอื่นเนาะ เพราะตัวอื่นไม่ดีพอนะฮะ ดีที่สุดคือเจนติเล่เท่านั้นนะครับ ใครที่มี ไอ ดี เยอะอยู่แล้ว ตัวละครเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องกดข้ามได้เลยครับ มา gacha สักหน่อย หก step พอครับ เออ ไอ ดี นี้ผมได้ได้ตัวโคตรเยอะอะ ตู้ยูเว่นะ แต่ ไอ ดี หลักผมชิบหายนะฮะ ผมไม่ได้กดเพิ่ม แต่ชิบหาย <laughs> multi แรกครับ
狙いすましてやる。
มีชานนกสี่ตัว และ มีครับ มาครับ ดอกแรกก็มาเลยนะฮะ เห็นว่าเรากดเล่นไง ก็มาเลย เป็นตัวอะไรครับ ไม่มีแสงนะฮะ เป็นบัคคัตครับ โอ้โห ออกง่าย <laughs> เอาใจนะฮะ เอาใจ เอาใจดีสำรอง ไอ้นี่หลักผมไม่กดหรอก ผมตัวเพียงพอแล้ว multi ที่สอง เอส เอส อาร์ แน่นอนครับ ทรงนี้ โอ้โห ออกถี่ชิบหายนะ ล่อซื้อจัดจัดครับ ออกดีกันไปแล้ว ตึงตึงอ่ะบัคคัตบวกหนึ่ง มันเริ่มแปลกๆไป <laughs> multi ที่สามครับโอกาส เอส เอส อาร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแน่นอนว่าต้องมีแสงนะครับที่มันตู้สามเปอร์เซ็นต์
俺はゴールを上げるだけだ。
จริงๆเหรอวะ ลูกแรกนะฮะลูกแรกบัคคัตอีกไหมล่ะ เป็นพี่เซี่ยวนะ
俺がフィールドに美しい竜を描いてみせる。
เอ๊เซี่ยวตัวใหม่ปะเออตัวใหม่น่าจะตัวใหม่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ เออใช่ตัวใหม่ตัวใหม่ ไอ้พลังยิงเยอะๆเนี่ย ครับ multi ที่ห้านะฮะ นี่ multi ที่สี่นะครับ การันตี เอส เอส อาร์ ครับ วิ่งโอ้มาทุกดอก <laughs> สองลูกเลยไหมล่ะ
こじ開けてやるぜ。
สองลูกเลยไหมล่ะ ถ้าลูกเดียวถือว่าเกลือนะ โอ้โหลูกเดียวนะฮะ
この右足に宿る虎が
เฮียวงะยูเวนตุสนะฮะมาจากขับสโมสรนะ
しきりにうなり声を。
เอาละครับ multi ที่ห้าแล้วเอาจริงเหมือนออกเยอะแล้วแหละแต่ถ้าเกิดมองกันแบบ จริงจังแล้วเออมึงออกมาแค่บัคคัตเท่านั้น เคลียร์ตัวละครแป๊บ
俺はゴールを上げるだけだ。
multi ที่ห้าครับ อืม no เอส เอส อาร์ ครับแบบนี้เกลือครับต้องไปวัดใจกันที่ multi สุดท้ายมึงจะให้ triple เจนติเล่หรือมึงจะให้เฮ้ยมึงจะให้ triple บัคคัตหรือว่าให้แบบเจนติเล่มาซะดีๆขอเจนติเล่เถอะนะ เถอะนะ please please
俺はゴールを上げるだけだ。
ฟิว น่าจะมาลูกเดียวนะฮะทรงนี้โอ้สองลูกครับสองลูกนะฮะ ปึ้งเจนติเล่โอเค
この世界で生き残るために
ล่อซื้อจัดจัดใครกดตามได้เลยบัคคัตอย่ามาว่ากันนะโอ้โห
俺は結果を出すだけだ。
double goalkeeper เลย มาถือว่าใช้ได้ได้บัคคัตกับเจนติเล่นะ เดี๋ยวปีช่างแม่งกาก <laughs> ว่าก็เยอะอยู่แล้วนะเอามาแทน พิชิดะเนาะ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนแล้วนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะบอลเหลือน้อยนะครับมีตัวเยอะอยู่แล้วไม่ต้องกดนะฮะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ